สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับช่องอัมพวันฟาร์มบ้านพอเพียง คือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาอยู่ไร่อยู่นานะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ฝนตกนะครับมื้อนี้ก็ได้ นี่ครับอยู่ กับทุ่งไร่ทุ่งนาเราคือเก่าคือเดิมครับ เบิ่งปลาจักหน่อยครับ นี่คือสระที่เราขุดไว้ เลี้ยงปลากินพืชนะครับเราก็มีทั้งหมดสามสระ ก็มีปลากินพืชหนึ่งสระ ปลาหมอหนึ่งสระแล้วก็ปลาดุก สระหนึ่งนะครับทั้งหมดสามสระ ก็เห็นความแตกต่างของแต่ละสระ แล้วก็บ่ได้เน้นอาหาร มากมายนะครับ นี่ก็เป็นมื้อที่ฝนตกปลาก็สิบ่ค่อยมากินอาหารปานใดนะครับ นี่ก็แบ่งปันประสบการณ์ สำหรับปลากินพืชเนาะพี่น้องโอ้ ข้อดีนี่มีเยอะนะครับพี่น้อง นี่ก็จะมีปลานิลปลาตะเพียน ปลาปลาในปลาขาว นะครับ ปลานวลจันทร์ครับ แล้วก็ฮอดข้อดีจักหน่อยเนาะนะครับข้อดีคือ มันบ่ค่อยออกไปไสนะครับ น้ำหลายเด้ครับนี่มันสิท่วมได้นี่ปลามันบ่หนีครับ มันก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ หนึ่งอย่างที่สำคัญเลยก็คือการขยายพันธุ์พี่น้อง เราสามารถซื้อเทื่อเดียวนี่โอ้การที่จะขยายพันธุ์นี่ ขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเทียบกับ ปลาดุกปลาเข็งเนาะครับ อันนี้จะขยายพันธุ์ค่อนข้างดี ลูกมันนี่เต็มสระเลยครับ ส่วนมากลูกของปลาก็จะอยู่มุมนั้นนะครับพี่น้อง มุมนี้ก็สิมีหน่อย แต่ก็ไม่เยอะมาก นี่ก็เป็นปลาสามสามปีแล้วครับ แต่ก็ตัวบ่ใหญ่แฮงนะครับเพราะว่าเราก็บ่ค่อยได้ เร่งหัวอาหาร แต่ว่า คือเราเอามาปล่อยแล้ว มันก็ออกลูกแพร่ลูกเองนะครับ เป็นข้อดีเลยสำหรับคนไหนที่อยาก เลี้ยงปลากินพืชเนาะเอาไปเลี้ยงในคลองเลี้ยงในหยังนี่โดยเฉพาะปลานิลนี่นะครับ ขยายพันธุ์ค่อนข้างดีเลยนะครับพี่น้อง บางมื้อนี่ถ้ามื้อฝนบ่ตกนี่ ก็จะสังเกตเห็นลูกปลานี่โอ้เต็มบ่อเลยครับ นี่ก็มีลูกปลาเยอะมากนะครับ คือไม่ต้องซื้อหลายรอบ ซื้อแล้วก็แล้วเลย ครับ ต่อไปที่ งบน้อย ปล่อยไว้ให้ ผู้เฒ่าอยู่บ้าน ก็ได้กินตลอดนะครับ เป็นข้อดีเลยแหละนะครับ นี่ก็น้ำหลายแห้งนะครับ น้ำท่วมท่วมเลย ดำๆนั่นก็คือกบนะครับ มัน ลอยไปนะ มันตื่นเขา นี่ครับ ผู้ใดที่อยาก เลี้ยงปลากินพืชก็ลองเอามาเลี้ยงเบิ่งครับนี่ นู่นนะลูกมันโอ้จะสะออนเลยครับ หลาย บอกได้เลยว่าเต็มสระนะครับ สำหรับลูกปลากินพืช